สวัสดีวัยรุ่นทุกคนด้วยนะครับ ผมใช้เวลานานมากนะครับคลิปนี้กว่าผมจะรวบรวมอะไรดีมนะครับผมที่แบบยังหลงเหลืออยู่ในไทยนะครับอ้อไม่ใช่ไทยอย่างเดียวนะผมมีต่างประเทศด้วยก็คือประเทศเวียดนาม นะครับคือ ก็ทุกคนน่าจะทราบกันดีนะเพราะว่าคนที่เล่นรถเก่านะเขาจะรู้กันดีว่ารถของเวียดนามนะผม อะไรยังหาได้นะผมแล้วก็พวกของแต่งอะไรพวกนี้คือเวียดนามยังจะมีอยู่นะผมก็คลิปนี้ผมมารวบรวมของที่แบบหาได้ในประเทศไทยที่ยังมีอยู่ที่เป็นแบบพวกของเก่าเก็บหรือเป็นพวกของที่แบบ ผมไม่แน่ใจว่าผลิตหรือเปล่านะแต่ว่าคือคนที่หามาให้ผมได้นี่ก็คือเก่งจริงๆนะครับผม โอเคนะผมเดี๋ยวผมบอกนะผมว่ามีอะไรบ้างเอาชิ้นแรกเลยชิ้นนี้ พีคสุดๆเลยนะผมจริงๆมันมีถุงมาด้วยจริงๆผมจะให้ดูถุงด้วยนะมันเป็นถุงเขียนว่า made in Thailand แต่ว่าไอชิ้นนี้คนเวียดนามนะผมนำเข้าไปประเทศเขานะผมผลิตในไทย นำไปขายที่เวียดนามนะผมแล้วก็ผมอยากได้นะผมแล้วก็พี่ของผมอ่ะเขาก็เลยไปสั่งที่เวียดนามแล้วก็เอาจากเวียดนามเข้ามาอีกทีก็เท่ากับว่าคือผลิตในไทยส่งไปเวียดนามแล้วก็ส่งกลับมาไทยคราวนี้เพื่อนๆก็รู้ดีใช่ไหมครับว่า ค่าส่งไปกลับนะผม เป็นพันแน่นอนนะผมบอกเลยกันตกชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับ เกือบ 2,000 นะครับกันตกนี่แท้แน่นอนนะผมแท้เลยแท้เลยแต่ว่าซองมันหายนะผมเพิ่งทำหายไม่กี่วันนี้แหละนะครับของใหม่เลยนะผมกันตกดีม100นะครับดีมน้อย150กันตกแท้ แท้เลย จริงๆอ่ะถ้าเป็นของธรรมดานะผมจะไม่แพงมากนะครับจริงๆอ่ะถ้าผลิตในประเทศไทยผมว่าเต็มที่ก็น่าจะไม่เกิน 1,000 หรือ 1,100 นี่แหละนะผมถ้าจะอยู่แบบเป็นของไทยอ่ะนะคือชิ้นนี้บอกเลยว่าหายากนะผมแล้วก็ชิ้นนี้นะผมอันนี้ก็เป็น GN5 นะผมอันนี้เป็นหลักของดิม นะผมจะเป็นหลักของดิมเลยตัวนี้ นะผมนี่ก็คือเป็นตะแกรงตะกร้าหน้า นะผมแท้เหมือนกันนะของแท้ติดรถพวกนี้จะเป็นเหล็ก นะผมจะเป็นเหล็กหมดเลยนะตัวนี้ไม่แน่ใจราคาว่ากี่ร้อยนะผมแต่ว่าแท้นะผมนี่คือหนึ่งชิ้นที่ก็หายากมาเหมือนกัน นะผมแล้วก็ ชิ้นแรกที่มาจากเวียดนามนะผมอันนี้ก็คือชิ้นแรกนะผมอันนี้เป็นรหัสผมให้ดูภาษาเลยแล้วกัน ดูภาษากันเลยเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมภาษาเวียดนาม นะครับผมไม่ได้เอาสติ๊กเกอร์มาแปะนะมันมาแบบนี้เลยจริงๆมันมาอย่างนี้เลยนะครับผมมันจะเขียนว่า made in เวียดนาม นะครับผม Honda เวียดนาม แต่ผมอ่านไม่ออกหรอกนะครับผมไอชิ้นเนี่ยชิ้นแรกก็คือเป็นชิ้นกรอบไฟหน้านะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูว่ากรอบไฟหน้าของประเทศเวียดนามนะครับผมเขาเขียนว่าสแตนเล่ไหม นะครับผม ใช่แล้วนะครับนี่สแตนเล่นะครับชัดเจน นี่เห็นไหมเห็นไหม สแตนลีย์นะครับ อันนี้เป็นบริษัทที่ผลิตพวกไฟพวกหลอดไฟนะผมของประเทศไทยนะผลิตให้กับพวกคนไทยแล้วก็ผลิตให้กับต่างประเทศด้วยนะแต่ผมไม่ชัวร์ว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าคือที่ไอชิ้นเนี้ย มาจากเวียดนามนะผมเวียดนามแท้ๆ แน่นอนนะครับผม โอ้มันช่างหายากจริงๆนะของพวกนี้ ยอมกับคนที่เอาเข้ามาจริงๆนะไอของพวกนี้นะผมเรามารีวิวกันสบายๆนะผมแล้วก็อันนี้ของไทย นะผมอันนี้เป็น ไฟหน้านะผมเป็นไฟหน้าเหมือนกับชิ้นเมื่อกี้แหละ นะผมดู มาดูนะครับอันนี้คือเป็น หน้าฉายนะครับผมอันนี้เป็นของไทยนะ อันนี้คือของไทยที่ยังหลงเหลืออยู่ในประเทศไทยนะครับผม ส่วนไอเนี้ย ไอนี้ของเวียดนามนะครับผมขวานี่ของเวียดนามนะครับผมแต่ผมว่าน่าจะเหมือนงาน <laughs> น่าจะงานเดียวกันนะดูแล้วน่าจะเป็นเหมือนเป็นงานเดียวกัน นะครับผมคล้ายๆกัน น่าจะคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้เวียดนามอาจจะค่อนข้างเก่าหน่อยนะครับค่อนข้างจะเก่าหน่อยแต่ว่าอันนี้คือเหมือนยังใหม่เลยนะครับแบบเก็บอยู่ในถุง นะครับเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจกี่ร้อยแล้วนะครับแต่คืออันเนี้ยมาจากในไทยนะครับผม คือคนที่เล่นรถเก่าก็จะรู้กันดีนะว่าตอนนี้ของพวกดีมร้อยไอ้พวกตระกูลดีมนะผมพวกตระกูลดีมร้อยคุรุสภาอะไรทั้งหลายพวกเนี้ยของมันจะหายากแล้วนะผมแล้วก็นี่อีกชิ้นหนึ่งนะครับกระจก นะครับผม GN5 นะครับเห็นไหมกระจกผมบอกเลยนะว่าคนที่หาของให้ผมได้ในไอ้พวกดีมร้อยในประเทศไทยเนี่ยก็คือคนนี้นะครับ เนี่ยเฟซคนนี้เลยนะครับเขาเป็นคนหาให้ผมนะมีเยอะมากเยอะมากจริงๆนะแต่ว่าเราต้องสู้ราคาหน่อย นะแต่ราคามันก็ไม่ได้แพงมากไปกว่าพวกเวฟสักเท่าไหร่นะอันนี้กระจกแท้นะครับคู่หนึ่งนะครับดีมคันนี้ผมจะใส่กระจกแท้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ ไอ้พวกเดี๋ยวพูดถึงของพวกของเวียดนามก่อนอีกทีหนึ่งนะครับคนที่เบิกของจากเวียดนามเข้ามาในไทยให้ผมนะก็คือพี่คนนี้นะพี่คนนี้นะเอเลี่ยนช็อปคนนี้ หามาให้ผมเยอะมากนะไอ้พวกอะไรเวียดนามนะผมก็ อีกชิ้นหนึ่งที่ผมเคยไปพูดในคลิปก่อนนะว่าเป็นคลิปที่ รีวิวชุดสีใช่ไหมผมก็ ประกับมันจะเป็นของเทียมนับมาจากมาเลนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับ ของแท้ครับ ของแท้ครับมาดูกัน ดูเลยดูภาษาเลย ดูภาษาเลย ชัดเจนนะวัยรุ่น ภาษาเวียดนามนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวสตาร์ทมือนะครับนี่มันเขียน Honda เวียดนาม นะ Honda เวียดนามเลยอยากให้ดูนะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆ เห็นไหมนี่ นี่เลย Honda เวียดนาม นะครับซึ่ง2ชิ้นนี้นะครับผม แท้นะเป็นประกับไฟเลี้ยวประกับไฟเลี้ยวซ้ายประกับไฟเลี้ยวซ้ายนะพวกนี้นี่ผมยังไม่ได้แกะนะ นี่นะผมพวกประกับไฟเลี้ยวซ้าย ในประกับไฟเลี้ยวซ้ายแล้วก็ประกับสตาร์ทนะประกับเร่ง นะครับชุดนี้อยู่ที่1,000 กว่าบาทนะครับผมมาจากเวียดนามเลยแท้ๆเพราะว่าในไทยหาไม่ได้แล้วนะครับหาไม่ได้แล้วจริงๆนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนึกถึงสภาพรถพอวันที่มันเสร็จนะมันจะออกมาใหม่แค่ไหนนะตอนนี้ผมยังนึกภาพไม่ออกเหมือนกันนี่ผมสตาร์ทมือเห็นไหม นี่ผมสตาร์ทมือนับเป็นสีแดงเลยนะครับ ชิ้นนี้1,000 กว่าบาทนะครับสองชิ้นนี้1,000 กว่าบาทมาจากพี่เอเลียนช็อปนะครับคนนี้เป็นคนเบิกให้กับผมนะครับพี่เขาสุดยอดมากนะที่หามาให้แล้วก็อันนี้ชิ้นด้วยอันนี้เป็นพวกยางนะเป็นพวกยาง มันเป็นยางที่แบบไว้ใส่กับกันตกอ่ะใส่กับกันตกอ่ะเป็นพวกยางแบบตัวที่จับท้ายอ่ะ นะครับตัวนี้ ไม่แน่ใจว่ากี่บาทอันนี้พี่เขาน่าจะแถมมาให้ผมนะตัวนี้หรือว่ารวมในราคาของกันตกแล้วนี่แหละนะครับแต่ว่าน่าจะแถมมาให้มากกว่านะผมว่าพี่เขา ทั้งลดทั้งแจกทั้งแถมให้ผมจริงๆนะครับผม นะ คือเอาง่ายๆพี่เขาขาดทุนนะ <laughs> นะผมแล้วก็อันนี้กล่องแบตเตอรี่นะครับผมอันนี้ยัง made in Thailand อันนี้ยังหาได้อยู่ในประเทศไทย ยังพอหาได้นะครับอันนี้พี่จักรวินหาให้นะครับ ซึ่งหายากมากๆนะครับผมของพวกนี้แล้วก็มีนี่อีกอันนึงอันนี้เป็นกล่องเครื่องมือ นะครับกล่องเครื่องมือของดีมร้อย นะครับเห็นไหม อันนี้ยังหาได้อยู่นะครับในประเทศไทย นะครับตอนนี้ผมไม่รู้เข้าไปกี่บาทแล้วนะผมแล้วก็เรื่องพวก จำพวกเรื่องไฟเลี้ยวไฟท้ายได้ไหม นะไฟเลี้ยวไฟท้ายคือถ้าเป็นของ ประเทศมาเลเซียสีมันจะเข้มใช่ไหมครับ นี่เลย ได้มาแล้ว นะผม ไทยแท้ๆนะครับเหมือนจะเป็นของใหม่ด้วย นะครับเห็นไหมคือว่าจะสังเกตสีดูเลยว่าถ้าเป็นของไทยอ่ะสีมันจะ ค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับแต่ถามว่าแล้วเข้มไม่สวยกว่าเหรอผมว่า สีไทยสวยกว่านะครับส่วนตัวนะส่วนตัวผมว่าสวยกว่านะครับอันนี้ก็คือไฟเลี้ยวหน้านะครับอันนี้คือฝาไฟท้ายนะครับคือเรามีเสื้อไฟท้ายกับเสื้อไฟเลี้ยวอยู่แล้วนะครับเราแค่เอาแค่ฝาครอบมันอย่างเดียวนะครับตัวนี้ไม่แน่ใจเรื่องราคานะครับแต่ว่าน่าจะหลักร้อย นะครับก็จะมี อาจจะมีอีกนะครับยังมีอีก อ้าวไฟเลี้ยวหายไปข้างหนึ่ง หายไปไหนแล้วเดี๋ยวหากันนะครับผมแล้วก็อันนี้กรอบไฟเลี้ยวหลัง นะครับกรอบไฟเลี้ยวหลังอันนี้ก็แท้เหมือนกันนะครับ อ๋อนี่ไงไฟหน้าเนี่ยไฟหน้านะครับเนี่ยไฟหน้า ไฟเลี้ยวหน้า1คู่นะครับผมไฟเลี้ยวหลัง1คู่นะครับผมแล้วก็ไฟ ท้าย1อัน นะครับก็คือครบนะครับรอบนี้แล้วก็ไอชิ้นนี้ผมบอกเลยว่า ของแท้มันหาไม่ได้แล้วจริงๆนะครับผม ของแท้มันหาไม่ได้แล้วจริงๆตัวนี้มันเป็น น่าจะเป็นงานเทียม นะครับอันนี้ผมไปเจอในเว็บ Lazada มานะครับผมน่าจะ100 กว่าบาทนะครับรวมส่งเลยตัวนี้ นะป้าของแท้มันเป็นอะไรนะเป็นพลาสติกใช่ไหม พลาสติกใช่ไหมอันนี้มันไม่ใช่เหมือนพลาสติกอันนี้เหมือนเป็นอลูมิเนียมแข็งๆอ่ะหรือว่าเหล็กนี่แหละนะครับเนี่ยฟังจากเสียงดู นะครับตัวนี้ไม่แท้แต่ว่าไอ้ของแท้ผมมีนะผมเก็บเอาไว้อยู่เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับเดี๋ยวดูงานของแท้กับของเทียม อันนี้คือเทียมนะครับฟังเสียงดูเสียงมันอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมเสียงมันจะแบบนี้แต่ว่า ของแท้เสียงมันจะแบบอีกแบบหนึ่ง เห็นไหม ของแท้จะเสียงอีกแบบหนึ่งคนละเสียงกัน นะครับคนละเสียงกันเลยฟังดีๆนะครับ ฟังดีนะ เห็นไหมคนละเสียงกันเลยอันนี้จะออกไปแนวไปทางเหมือนเป็นพลาสติกนะครับอันนี้แท้ แท้แน่นอนนะครับอันนี้แท้ติดรถนะครับป้าเก็บไว้ให้นะครับตัวนี้แท้ติดรถเลยซึ่งมันหาไม่ได้แล้ว นะครับ เห็นไหม ป้าของแท้มันจะเป็นเขาจะเหยาะสีมาแบบนี้หรือว่าเรามาเหยาะเอง ของชุบมันเหรอไม่แล้วมันของเดิมจริงๆงั้นแท้จริงๆงั้นมันต้องมีสีไหมมีสีที่ตัวอักษรไหม ต้องมาแบบไหนแบบนี้ อ๋ออันนี้คือไม่แท้นะครับแต่ว่าคือซื้อมาเก็บไว้ไง ซื้อมาเก็บเอาไว้นะครับเห็นมันมีน้อยด้วยก็เลยซื้อมาเก็บไว้ดีกว่านะครับผมนี่ หายากโอ้ย เรียบร้อยหมดเป็นรอยหมด อ่ะนะครับผมจบไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตกใจกับราคาเหมือนกัน มันก็คือ นี่เลย นี่เลย นะครับมันก็คือ โอ้ยาวแบบนี้ก็คงไม่ต้องบอกนะว่ามันคืออะไร นะครับน่าจะรู้น่าจะดูออกกันนะครับ แน่นอนครับ มันคือ เบาะนะครับผมเบาะแท้ๆ นะครับเฮ้ยเบาะ ยังหาได้เหรอหาได้ครับ พี่จักรวินหามาให้ผมนี่ไง แท้เลยนะครับ แท้เลยไม่ต้องสืบนะครับ มาครบหมดเลยนะครับลูกยางนะครับผม สปริงเบาะนี่โอ้ดิดๆเลย มาครบหมดเลยนะครับโอ้โห ตัวนี้นะครับเพื่อนๆพอจะทราบราคาของเบาะไฟเลี้ยวบังลมไหมเบาะไฟเลี้ยวบังลมอยู่ที่ประมาณ1,100 1,200ใช่ไหมครับแต่นี่นะครับ รู้ไหมเท่าไหร่ 1,700ครับ 1,700นะครับ 1,700 1,800นี่แหละนะครับผมซึ่งแพงมากนะครับก็จริงๆอ่ะถ้าจะใส่เบาะเทียมถามว่าได้ไหมได้นะแต่ว่า เชื่อผมเลยนะว่าดีมร้อยอ่ะ ไม่สมควรที่จะปาดเบาะหรือว่าใส่ให้เบาะมันบางนะครับต้องใส่เบาะเดิมเท่านั้นทรงมันถึงจะสวยแล้วก็มันถึงจะขี่ง่ายนะครับเราไม่ต้องไป โอ้ไม่ต้องไปงอหลังอะไรอยู่เดี๋ยวนี้นะครับผมตัวนี้ครบๆเลยนะครับเบาะมาครบนะครับ แล้วก็นี่ยังมีพวกอันนี้ยางรองโซ่ที่สวิงอาร์มนะครับหนึ่งอัน นะครับผมแล้วก็อันนี้มาชุดเป็นชุดแบบ ชุดเปิดเบาะนี่แหละนะครับผมเราน่าให้พี่เขาเบิกแยกมาให้นะครับอันนี้เป็นหูเบาะเห็นไหมเป็นพวกหูเบาะแล้วก็โอ้โหพวกน็อตพวกบูทอะไรนะครับแยกมาหมดแบบนี้เลย นะมันมาอย่างนี้เลยเนี่ยน็อตฮอนด้าจะมาเป็นถุงละตัวถุงละตัวเนี่ยมาแบบนี้หมดเลย นะครับผมมีเยอะมาก เนี่ยพวกหูเบาะเห็นไหมหูเบาะแท้ นะครับผมแล้วก็นี่พวกลูกยาง นะครับลูกยางอันนี้ลูกยางน่าจะเป็นลูกยาง ลูกยางของไอันนี้แฮนด์น่าเป็นลูกยางแฮนด์แล้วน่าจะไม่ผิดนะ อ๋อไม่ใช่ลูกยางเบาะลูกยางเบาะนะครับรับ seat นะครับ rubber seat rubber แปลว่ายาง seat แปลว่าเบาะนะครับชุดนี้ ไม่รู้หมดไปกี่บาทแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็อันนี้ชุดกุญแจหลังเปิดเบาะ นะครับมีโอ้ย มีนะครับ มีครบหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจริงๆบางชิ้นผมอาจจะไม่ได้ใช้ทุกชิ้นหรอกนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆค่อยใครอยากได้ชิ้นไหนก็ค่อยทักมาหาผมแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมด้วยน้ำมันเครื่อง Enduro นะครับผมนะครับใช้ดีจึงบอกต่อนะครับผมมีขายนะทักมาที่เฟซผมได้นะครับแล้วก็เรื่อง อีกเรื่องนึงเลยเรื่องป้ายทะเบียนนะครับตอนนี้คือดิมน้อย150ของเราเราใส่แบบนี้อยู่ใช่ไหมครับให้ดูเลขไปดูไปเถอะไม่มีปัญหาแล้วนะครับคือผมใส่เป็นกรอบป้ายแบบหนีบอยู่นะครับแล้วก็มันทำให้ผมได้แผลเยอะแล้ว นะครับนี่เพื่อนๆจะเห็นไหมนี่แผล นะครับเป็นแผลแบบเวลาล้างรถอะไรแบบนี้แล้วเราไปขูดครอบมันตรงเนี้ย นะครับเป็นรอยคือผมมีสินค้าตัวใหม่มานำเสนอนะครับเป็นสินค้าจริงๆเป็นตัวเดียวกับของที่เพิ่งให้ใส่รถพี่เนนไปในคลิป KSR นะครับผมนี่ กรอบป้ายทะเบียนตัวนี้นะเป็นกรอบป้าย ตัวใหม่เลยนะตัวนี้เป็นลาย pure carbon นะ pure carbon เลยเพื่อนๆรู้จักกันดีนะพอพูดถึงคาร์บอน นี่นะเป็น pure carbon เลยดูงาน ให้ดูงานไม่ดูหน้า นี่ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 1,590 บาทนะครับผม แต่นะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อนะไปที่เพจตรงนี้เลยแล้วก็บอกว่ามาจากช่อง Bell Ksr นะรับส่วนลดไปเลยนะครับผม จากราคา 1,590 บาทนะครับเหลือแค่ 1,270 บาท ฟรีส่งไปกันเลยนะครับผมหรือว่าถ้าใครยังทุนน้อยนะครับผมเราสามารถใช้ตัวที่ต่ำกว่านั้นได้ก็คือตัวนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่300ประมาณ300นะครับรวมส่งเลยหรือว่าถ้าใครยังทุนน้อยกว่านั้นนะครับก็ต้องตัวนี้เลยนะเป็นตัวงานดิบ นะครับที่ยังไม่ผ่านการทำสีก็คือตัวแบบนี้เลย นะครับนี่ให้ดูในรูปแล้วกันนะครับ มันก็คล้ายๆกับตัวที่300 บาทเลยแต่ว่าตัวจะเป็นงานดิบคือไม่ทำสีเลยตัวนี้บอกเลยนะครับราคาอยู่ที่120 บาท รวมส่ง ถูกพอหรือยังถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับถ้าถูกกว่านี้ต้องไปผลิตเองแล้วนะผมไปที่เพจอาเซตรงนี้เลยแล้วบอกว่ามาจากช่อง Bell Ksr อย่าลืมนะถ้าไม่บอกมาจากช่อง Bell Ksr คุณจะไม่ได้รับส่วนลดในตรงนั้นนะครับผมโอเคนะผมเดี๋ยวเราไปดูของทั้งหมดที่เราได้ทำการเบิกมานะผมไป ทั้งหมดเลยนะตอนนี้ไม่รู้กี่บาทเข้าไปแล้วนะครับโอ้โหเจ็บมากเลย นะครับทำรถคันหนึ่งเนี่ย หมดไปเยอะมาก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 นะครับ นี่ก็คือประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โหกันตกเนี่ยเจ็บราคาเบาะก็เจ็บราคาเหมือนกันเบาะสวยมากเลยให้ดูงานครับ แท้ๆครับแท้ๆลูกยางครบ ยางเปิดเบาะครบหมดนะครับเอาไปใส่ได้เลยง่ายๆนะครับผมแล้วก็นี่น้ำมันเครื่องเอโดโรนะครับผมแล้วก็นี่กรอบป้าย เห็นไหมดูงาน นี้เป็นงานคาร์บอนนะไม่ใช่งานเอาของเดิมไปหุ้มนะครับเป็นงาน pure คาร์บอนก็คือเป็นการขึ้นงานแบบ pure นะครับ pure ๆเลยนะครับไม่มีชิ้นงานอะไรมาหุ้ม นะครับตัวนี้แล้วก็ด้านหลังเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้ติดตั้งในดีของเรากันคือจริงๆเวลาติดตั้งมันต้องใส่ไปในรถก่อนนะครับถึงจะใส่ป้ายทะเบียนเข้าไปได้นะครับเดี๋ยวผมค่อยไปเจียป้ายทะเบียนตัวนี้ออกนะครับผม ฝากไว้ให้คิดกันแล้วกันครับเอาไปลองใช้ดูแล้วกัน นะครับตัวนี้เป็นแผ่นอะคริลิกใสนะครับผมกันน้ำกันฝนกันฝุ่นกันรอยขีดข่วนแน่นอนนะครับผมโอเคไปแล้วดีกว่านะครับตอนนี้ดีมก็ ยังตากแดดอยู่นะผมยังไม่ประกอบนะเพราะว่า ผมเพิ่งขัดใหม่นะครับคลิปที่เราลงกันไปก็คือ มันยังไม่สวยพอนะครับรอบนี้สวยแล้วแหละนะครับอาจจะสกปรกนิดนึงพอดีจอดไว้เมื่อกี้มันมีฝนตกอะไรพวกนี้นะครับ แววเรียบร้อยแล้วนะโอเคขอตากแดดต่อแล้วกัน นะครับผมชุดล้อเราไปดูชุดล้อคลิปหน้ากันดีกว่าครับผมไป เจอกันครับ